สวัสดีครับ PB Card Game นะครับก็มาสู่คลิป พากย์ไทยในการแข่งไทยนะครับ Battle Spirit นัดชิงประจำสัปดาห์ของร้าน PB Card Game นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างสีขาว Ultimate ของเจ้าของร้าน แล้วก็สีแดง Catalyze ของพี่ภูรินะครับ โดยที่ทางสีขาวเริ่มก่อนนะครับผม
เราโซคอไม่มีอ่ะ
สีขาวเริ่มก่อนก็ผ่าน turn ครับ ไม่ได้ลงอะไร ที่เจ้าของร้านอยากจะ พากย์ไทยเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้น้องๆนะครับ ได้สนใจ Battle Spirit กันมากขึ้น แล้วก็
นี่ทำอะไรได้
ความสนุกของคลิปก็น่าจะมากขึ้นนะไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านพากย์แล้วจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็อยากให้น้องๆเข้าใจในเรื่องกฎกันมากขึ้นด้วย อันนี้ turn 2นี่คือเจ้าของร้านผ่านไปเลยนะครับ <laughs> ผ่าน2 turn ไม่ได้ลงอะไรนะครับ คอร์สน่าจะไม่คอร์สน่าจะไม่พอการจ่ายคอร์สนะครับผม ส่วน อีกฝั่งสีแดงก็ลงมา2ตัวแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ตีเช่นกัน
ผ่านเลยผ่านเลย
สีแดงนั้นถ้าจะไม่ผิดจะเป็น skill ตีจั่วนะ ตีจั่วนะครับตัวนี้ ตัวเดียวกันเนาะตีจั่ว2ตัว แล้วก็ตัวนี้ลงมาตัว Catalyze นะครับ ตัว Catalyze 3 4ตัวนี้ set burst แล้วก็เปิดมา Catalyze เป็นตัว Burning Soul Dragon
ไม่แฟดไม่แฟดอ๋อมัน
สังเกตว่าเราตอนอัญเชิญเนี่ยเราสามารถดูดคอมาได้
อันนี้ไม่ต้องมีโซคอใช่ไหม
นะครับดูดคอมาไว้ที่ตัวสปิริตตัวที่เพิ่งอัญเชิญได้เลยนะครับทำให้ตัวที่ ตีไปอยู่ก่อนหน้านั้นสูญสลายไป เมื่อกี้ตีจั่วนะ ตีจั่วแล้วก็จบ turn นะครับ มาถึง turn เจ้าของร้านนะครับน่าจะ
อ่ะเซ็ตไป
คิดว่าเจ้าของร้านน่าจะมีคอร์สพอแล้วมั้ง turn อ้าวมาแล
อัน้นี้
ว
ตีมันคุกก่อนที่จะเป็นพัฒนาได้
คาเงโทระ ตัวนี้มี skill Ultra Shield นะครับมี skill Ultra Shield นะครับ แล้วก็มี Soul Drive
อันนี้แต่ว่านี่อันต้าชิวนะ
ก็ลงไม่ตีเช่นกัน เพราะว่า พลังน้อยกว่าไอตัว X Rare สีแดงที่เพิ่ง Catalyze มานะครับ Burning Soul Dragon พลังเยอะมากนะครับตอนนั้น พลังเยอะจริงๆ เป็นตัว BS 34นะครับ ร่างสุดท้ายของ Burning Soul แล้ว ค่อนข้างเก่งครับ แต่ว่ามาเจอสีขาวของเจ้าของร้านอาจจะแพ้ทางนิดนึงนะครับ เพราะว่า
มีอะไรไม่ทำก่อน
เจ้าของร้านเองก็มี Ultra Shield นะครับ ไม่รับผล
เต็มเลยนะ
นอกจากว่า
ไม่รู้
จะโดนปริมาณหรือไม่มีการ์ดกันนะครับ เกมการ์ดก็ง่ายๆ ตีมาจั่วแล้วก็ตาย
อ๋อตีให้ตาย
นะครับตีมาจั่ว แล้วก็ตายแล้วก็ผ่าน turn โอ้ไม่ยอมลุกต่อนะครับ
ลงเบรฟก็
มาถึง turn เจ้าของร้านก็ลง ลงดาบ ที่ต้อง Brave กับ Ultimate เท่านั้นนะครับดาบนี้มี
จ่าย4นะมีรถอัลติเมทนะ
skill ในการยกและตัด burst นะครับ
ไอ้นี่ได้ใช่ไหม
ยกสปิริตแล้วก็สามารถตัด burst คู่แข่งได้ คนที่เล่นสาย set burst นะครับเจ้าของร้านแนะนำนี้คือนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเจอสีเขียว
แต่เด้งได้ใช่ไหม
กับสีขาวนะครับให้ระวังเรื่องการโดนตัด burst หน่อยนะมาจะมี3สีนะ ขาวเขียวแล้วก็ฟ้าพวกนี้จะตัด burst ได้นะครับระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดเจอก็อย่าเพิ่งเซตนะพยายามลงจากมือ
สองเจม
อันนี้ skill ยกนะครับ
ผ่านเทิร์น
skill ยก
อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะ
อีกฝ่ายก็ไม่แฟดอะไรนะครับแล้วก็เข้า
โซไดมันอ่ะ บินผ่านนะถ้าเกิดว่าโซได
life ไป2
ไม่ถึงป้องกันได้นี่บอกก่อน
ส่วน เดี๋ยวนะตอนนี้ life 4-3มา4-3แล้ว สีแดง set burst นะครับ
มาได้ชิว
Battle Spirit นี่คือจริงๆเป็นเกมการ์ดที่ว่าเร็วนะครับเป็นเกมการ์ดที่เร็วเพราะว่า
ดีนะอันนี้ถ้าเกิดไม่คาตาไลทิ้งเบิร์ดด้วยนะ
เดี๋ยวอีกฝ่ายลงตัวนี้มาเดี๋ยวไปบอก skill ก่อนเดี๋ยวได้พากย์ต่อ ตัวนี้มี skill เมื่อเข้าสู่ Attack Step นะครับถ้าเกิดมี Soul Core วางอยู่มี burst set ก็ได้จั่วเนาะ แล้วก็อันนี้จ่ายเวท น่าจะเปิดหานะคิดว่าเปิดหา เปิด5ใบหา อะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเรามาพากย์ต่อดีกว่าBattle Spirit เนี่ยจะมี life คนละ5นะครับ life คนละ5ตีเป็นศูนย์ก็ตายนะครับตีเป็นศูนย์ก็ตายก็เป็นเกมการที่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับเร็วอยู่ที่การวัดใจการคิดคำนวณแล้วก็ ในส่วนของการจัด deck ให้ balance ก็สำคัญนะครับอัตราส่วน cost เล็ก cost ใหญ่อย่างนี้ครับต้องศึกษาต้องดูดีๆนะครับ โดน cost ศูนย์ตีมา5ตัว turn แรก turn เปิดเนี่ยก็ตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การจัด deck นะครับ ตัวนี้ ลงมา Catalyze ช่วง main นะเปิดมาเป็น Soul Dragon อีกแล้ว Burning Soul Dragon ตัวที่เจ้าของร้านเพิ่งเล่นไปนะครับแล้วก็พอเปิดมาจากการ Catalyze เนี่ยมันจะอมคอได้ก็จะทำให้เราเหมือนกับอัญเชิญฟรีเลยแหละครับ ตัวนี้เป็น promo นะครับเป็น promo ลงมาหา อะไรนะ Soul Burst กับผู้กระตุ้นอย่างละหนึ่ง
ได้ทุกใบเลยไหมหรือไม่เกินสอง
เป็น promo นะครับ
เชิญเชิญนะ ไม่มี
ดูจากบอร์ดแล้วก็ คุณภาพแล้วครับแต่ว่าฝั่งของเจ้าของร้านก็ต้องบอกว่า ปริมาณไม่เยอะนะครับปริมาณไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอยู่ที่อีกฝ่ายจะวัดใจว่าเรามีการ ป้องกันอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่า ไม่กล้าลุกเนี่ยก็ทำให้บางครั้งก็เสียโอกาสนะเสียโอกาสในการลุกเพื่อนไม่ได้มีการ์ดกันอย่างเงี้ย โอกาสที่จะปิดไม่มี อันนี้ตีจั่วนะครับตีจั่ว
ไม่เป็นนะ
บางทีโอกาสที่จะปิดไม่มีแล้วเราปิดไม่ได้แล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยได้ไล่บอร์ดได้ refresh ไม่ call กลับมาได้
ไม่แฝงใช่ไหม
อะไรพวกนี้บางทีก็ทำให้เกมพลิกได้นะครับอยู่ที่การตัดสินใจครับผม
เบิร์ดวอลนะ
อันนี้เจ้าของร้านเปิด Burst Wall เปิด Burst Wall ได้1 life แล้วก็ เข้า turn call step draw step refresh step มาเป็น step ไปนะครับ
เชเด็กไอ้นู้นไม่ ต้องห่วงพอแต่ขีดสามก็โดนอยู่ดีแหละ เดี๋ยว คำนวณก่อนดิ
ไอตัว ultimate ที่เจ้าของร้านลงเนี่ยมี skill ถ้าไม่ตายนะครับ เป็น Soul Drive นะ Soul Drive บินผ่านไม่ถูกป้องกันนะครับ
ไม่มีเบิร์ดวอล
ซึ่งสีขาวอยู่หลังมาจะคล้ายๆ skill ของสีเหลือง
ลงเอ็กยู
อันนี้แยก Brave ออกมานะครับ แยก Brave ออกมาเพื่อให้เงื่อนไขการลง ultimate ของตัวที่เพิ่งลงเนี่ย เห็นสปิริตนะครับ Brave ที่แยกออกมา ยืนเดี่ยวๆเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบสปิริตนะครับเงื่อนไขในการอัญเชิญสปิริตก็ยังสามารถอัญเชิญได้ นะครับต้องใช้หัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวดาบเนี่ยก็แยกออกมาไม่ได้ตัว ultimate เมื่อกี้ก็จะลงไม่ได้นะครับ สปิริตแต่ละตัวก็มีเงื่อนไขเช่นกันนะครับคล้ายๆบัดดี้ไฟนะครับที่ว่าบางตัวต้องมาจากการนั่นนู่นนี่ต้องเป็นธงนู่นต้องเป็นธงนี่ ต้องมีเงื่อนไขคล้ายๆกันนะครับเกมการ์ดเป็นเกมการ์ดคล้ายๆกัน
ก็รวมใช่ไหม
เบ็ดคอก็เหมือนกับเกตนะครับ ถ้าเกิดเม็ดคอน้อยเนี่ยการไล่เวทการอะไร เวลาเราลุกรับหรือการลงมอนก็จะน้อยไปด้วย นะครับ ส่วนการ ใช้ไล่เวทหรือ magic นะครับใน Battle Spirit นี้จะมีแค่ 2 ช่วงนะครับ ก็คือ หลังโจมตีนะครับกับหลังป้องกัน โดยที่ว่า ฝ่ายตั้งรับมีสิทธิ์แฟลตก่อน มีแค่ 2 ช่วงนะมีแค่ 2 ช่วงนะครับ
ไม่ใช่เป็นดาบ
ก็ถ้าเกิดอีกฝ่ายตั้งรับไม่โยนฝ่ายรุกก็จะมีสิทธิ์โยนนะครับผม อันนี้เจ้าของร้านกำลังคำนวณครับผม เพราะว่า น่าจะต้องตั้งใจปิดแล้วเพราะว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ย skill คล้ายกันเลยนะครับ คือบินผ่าน จะไม่ถูกป้องกัน จะไม่ถูกป้องกันแม้อีกฝ่ายจะมีสปิริตในการตั้งรับถึง 3 ตัวก็ จะคล้ายๆบัดดี้ไฟก็คือ Shadow Dice เลยนะครับ ไม่สน
นิ่งๆก่อน
อันนี้คือตัด burst ก่อนนะครับ ตัด burst ก่อนแล้วก็ เช็ค 2 ทีนะครับ
ทำอะไรวะ
เช็คครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าฮิตก็จะบินผ่านเลยนะครับตัวนี้ ก็2 gem symbol หรือว่า2 critical ในบัดดี้ไฟนั่นเองนะครับ
อันนี้โซไดก็บินผ่าน
หลังจากนั้นตัวสุดท้ายเนี่ยจะมี skill Soul Drive เจ้าของร้านก็เลือกใช้ skill Soul Drive ซึกแล้วก็บินผ่าน ชนะไปอย่างงดงามนะครับ ขอบคุณน้องๆมากครับที่ว่าติดตามกันมาจนถึงณจุดนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Bye bye.